ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์ โครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 โดยได้รับความเมตตาจากพระอรรถชัย วฑฺฒธมฺโม ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามเป็นประธานสงฆ์ นำคณะสงฆ์และสาธุชนสวดมนต์ทำวัดเย็น พร้อมทั้งนำสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ซึ่งการสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร นับว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะเป็นการทบทวนพระโอวาทที่เป็นข้อธรรมะ เมื่อใครได้ทบทวนข้อธรรมะของพระองค์ ได้ชื่อว่าเคารพในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นต้นกำเนิดของมนต์ เคารพในพระธรรม เพราะข้อความที่สวดเป็นธรรมะ เคารพในพระสงฆ์ คือเคารพต่อพระอาจารย์ผู้นำสวดมนต์ พร้อมกันนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร ทั้งยังได้นั่งสมาธิตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่พระอาจารย์จะได้เมตตาแสดงธรรมอันทรงคุณค่า เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้เชิญชวนทุกท่านที่ได้มาสวดมนต์ในครั้งนี้ทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตร ไปชักชวนผู้มีบุญมาสวดมนต์ปฏิบัติธรรมร่วมกัน ซึ่งทางศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามได้จัดปฏิบัติธรรมเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดี เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้มีบุญทุกท่านได้มาพักกายพักใจ หลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมาทั้งวัน และที่สำคัญทุกท่านได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญร่วมกันอีกด้วยค่ะ